สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ คงเคยได้ยินหรือว่ารู้จักหอจดหมายเหตุ แหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมและศิลปะของมศวประสานมิตรกันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งหอจดหมายเหตุเนี่ยค่ะ จะได้รับการดูแลโดยสถาบันวัฒนธรรมและศิลปะด้วย
ค่ะหอจดหมายเหตุนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อาคาร 3 หรืออาคารประสานมิตรที่มศวประสานมิตรเองค่ะ ค่ะโดยหอจดหมายเหตุนี้นะคะ จะแบ่งเป็นห้องต่างๆ มากมายเลยละค่ะ อย่างเช่นนะคะ หอเกียรติยศค่ะ ห้องจาระอัตลักษณ์นะคะ แล้วก็ห้องเทพอานันทภูมิค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีห้องปฐมบริบทค่ะ แล้วก็ห้องสืบค้นข้อมูลอีกด้วย
ค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์เรือนไทยหมู่ทะทูลกระหม่อมแก้ว ที่มศว องครักษ์ด้วยล่ะค่ะ
และวันนี้นะคะเราสองคนก็จะพาทุกๆคนเนี่ยได้ไปรู้จักการใช้บริการหอจดหมายเหตุ ของสถาบันวัฒนธรรมและศิลปะมศว ได้ฟังอย่างนี้แล้วเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนแรกนะคะจะเป็นการขอเข้าชมหอเกียรติยศ ห้องจาระอัตลักษณ์นะคะ แล้วก็ห้องเทพอานันทภูมิค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องไปขออนุญาตจากทางสถาบันวัฒนธรรมและศิลปะมศวค่ะ เพื่อเขาจะได้นะคะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพาเราไปชมห้องต่างๆ แล้วก็ให้ข้อมูลคำแนะนำแก่เราค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือเวลาราชการนี่เองค่ะ
ในส่วนต่อมาค่ะคือการขอใช้บริการห้องสืบค้นข้อมูลค่ะ ซึ่งห้องสืบค้นข้อมูลเนี่ยนะคะ จะเป็นห้องที่รวบรวมข้อมูลของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านข่าว ข้อมูลทางด้านภาพ หรือว่าข้อมูลทางด้านวิดีโอ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะคะ ทุกๆ คนเนี่ยสามารถเข้าไปขอใช้บริการได้ โดยมีข้อปฏิบัติดังนี้ค่ะ การเข้าใช้เอกสารจดหมายเหตุมีดังนี้ค่ะ 1. ผู้ค้นคว้ากรอกรายละเอียดเอกสาร ลงในแบบฟอร์มการขออนุญาตเข้าทำการค้นคว้า 2. ผู้ค้นคว้าลงชื่อ และเวลาก่อนเข้าและกลับลงในสมุดลงทะเบียนค่ะ 3. ผู้ค้นคว้าฝากสิ่งของส่วนตัวไว้ในตู้เก็บของ ก่อนเข้าห้องบริการค้นคว้า 4. ไม่ควรนำอาหารและเครื่องดื่มทุกประเภท เข้าห้องบริการค้นคว้า 5. ไม่ควรนำอุปกรณ์ทำสำเนาเอกสาร เข้าห้องบริการค้นคว้า เช่น โทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปนะคะ การยืมเอกสาร 1. ผู้ค้นคว้าจะต้องยืมเอกสารจดหมายเหตุภายในห้องบริการค้นคว้าเท่านั้นค่ะ ห้ามนำเอกสารจดหมายเหตุออกจากห้องบริการค้นคว้าโดยเด็ดขาด 2. ผู้ค้นคว้าที่ประสงค์ใช้เวลาค้นคว้าเกิน 7 วัน ให้ทำบัตรประจำตัวผู้ค้นคว้า โดยใช้รูปถ่ายจำนวน 2 รูป ขนาด 1 นิ้ว เพื่อนำมาแสดงในระหว่างการทำการค้นคว้า 3. ผู้ค้นคว้าประสงค์ใช้เอกสาร กรุณากรอกข้อความในใบยืมเอกสาร ในการกรอกข้อความในใบยืมเอกสาร ใช้แบบฟอร์ม 1 ชุดสำหรับการยืมเอกสาร 1 รายการเท่านั้นนะคะ ผู้ค้นคว้าสามารถยืมเอกสารได้ครั้งละไม่เกิน 2 รายการ ในระยะเวลาการขอยืมนั้นได้แค่ครั้งละ 5 วันเท่านั้นนะคะ ถ้าผู้ค้นคว้าเอกสารไม่สามารถใช้ตามระยะเวลาที่กำหนดได้ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำห้องให้ทราบ เพื่อขอต่อเวลา มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการเก็บเอกสารเข้าที่เดิมทันทีค่ะ 4. ผู้ค้นคว้าจะต้องรับผิดชอบเอกสารตลอดเวลาที่ทำการค้นคว้าอยู่ และใช้เอกสารด้วยความระมัดระวัง ห้ามขีดเขียน หรือทำเครื่องหมายใดๆลงในเอกสารนะคะ ห้ามวางสิ่งของใดๆ ทับเอกสาร และห้ามแยกเอกสารออกจากกลุ่ม ไม่ว่ากรณีใดๆด้วยค่ะ และนอกจากนั้นยังไม่อนุญาตให้นำเอกสารออกจากห้องค้นคว้า ก่อนใช้เอกสาร ผู้ค้นคว้าควรตรวจสอบเอกสาร ว่าเอกสารมีการขาดหรือเกินจากที่ยืมไปหรือไม่ หากพบว่าเอกสารมีการชำรุดหรือเกินจากที่ขอยืม ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทันทีค่ะ ก่อนส่งเอกสารคืน ให้ผู้ค้นคว้าเรียงเอกสารตามลำดับหมายเลข ให้ตรงกับหมายเลขบนวัสดุใส่เอกสารค่ะ
และสุดท้ายก็คือการทำสำเนาเอกสาร อย่างแรกเลยนะคะ ผู้ค้นคว้าต้องกรอกรายละเอียดในใบถ่ายสำเนาเอกสาร และยื่นต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องบริการค้นคว้า เพื่อขอทำสำเนาเอกสารค่ะ
2. อนุญาตให้ผู้ค้นคว้าทำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุ ทุกประเภทลายลักษณ์ได้ไม่เกิน 5 รายการต่อวัน และทำสำเนาเอกสารโสตทัศนะจดหมายเหตุได้ไม่เกิน 10 ภาพต่อวันค่ะ 3. ผู้ค้นคว้าต้องชำระเงินค่าสำเนาเอกสารทุกประเภท และผู้ค้นคว้าต้องตรวจสอบสำเนาเอกสารให้ครบถ้วนก่อนส่งคืนต้นฉบับค่ะ โดยห้องสืบค้นข้อมูลจะเปิดทำการในวันและเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8.30 ถึง 16.30 น.เช่นกันค่ะ นอกจากนั้นทุกๆคนเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าใช้บริการผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ที่ arc.swu.ac.th นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเกียรติภูมิมหาวิทยาลัย เหตุการณ์วันสำคัญ จุลสาร รวมถึงงานสืบค้นข้อมูลทั้งหมดค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือข้อควรปฏิบัติในการค้นคว้าเอกสารจดหมายเหตุในหอจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ค่ะและถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประชาคมมศวมีข้อสงสัยข้อข้องใจอะไรนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสถาบันวัฒนธรรมและศิลปะค่ะ
ค่ะเบอร์โทรนะคะ 022612096 ค่ะ
หรืออีกเบอร์นะคะ 026495000 ค่ะและยังสามารถต่อไปที่เบอร์ 15651 15625 และ 15305 ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าอยากอินเทรนด์นะคะจะต้องเข้าไปกดไลค์ Facebook ที่ไหนคะ
ที่แฟนเพจสถาบันวัฒนธรรมและศิลปะชื่อว่า CA SWU นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งคู่จะต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ